อีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูนะฮะพากันมาทำอะไรที่หน้าบ้านนะฮะ อ่าเนื่องจาก ยายเพิ่นออกไปซื้อกับข้าวให้หลานๆนะฮะ เว้ย มาครบทีมเลยวะนี่เฮ้ เรามาครบทีมเลยบ่ อ้าว อยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง มาเลยมา มาเล่นข้างบ้านไปมาเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาจูเนียร์ พาเพื่อนๆมาแล้ว มา ว้าว พากันทำอะไรครับผมมาเร็วมามา มาเล่นข้างบ้านมา สิมาเร็ว เร็ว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  หัวขอหน่อยก็วิ่งตามหมดเลยฮะ มานี่มาเร็ว เร็ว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  เอ้ยมา มาเร็วเร็ว ตัวแสบเนี่ยฮะ น้ำพรไปไหน อะไรครับ เรามีอะไรครับฮะ เรามีอะไรครับ เบิ้ง ไอ้ตัวดุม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  โอ้ยหัวขอหน่อยอันนี้นั่งลงเออ แต้ม อย่าดื้อ นอนอยู่ซื้อก็เป็นยังก่อนเนี่ยฮะ ในสุดดื้อแม่ ตัวนี้นี่ฮะ หัวขอหน่อยนี่ หัวขอหน่อยบ่ แม่นอยู่บ่หัวขอหน่อยนี่ ฮะ ไม่รู้มันได้อีหยังมาโอ้ย เปลือกมะพร้าว อะไรครับ โอ้จะนั่งตัก บอบอบอ ไปลงเลยแล้วอ่า โอ้ย อุ้ย ดูทีหายัง อะไรครับหืมมีอะไรฮะ โอ้ย ขี้ดื้อเนี่ย เฮ้ยมันจึงมันจึง มึง นักได้เราเนี่ย มันจะบอเราเนี่ยหนักนะเราอะฮะ ไปไปเล่นกับหมูไปเดี๋ยว ไป เดี๋ยวลง ไปเกาะยังนี่ เกาะขาอย่าง หืม เอ้า ออกมาแล้วบ่นึกว่าจะอบผิวในห้องนั้น ฮะ ไม่ขี้ดื้อเนี่ย มาเล่นกับลูกแล้วนะฮะหัวขอใหญ่มาแล้วนะฮะ นี่ เออ พ่อออกมาแล้ว พ่อผู้ใดอะนะฮะ เอาเลย ตั้งแต่เช้าแล้วบ่เห็นนา <laughs> ทำหน้าตาโอ้ยมันตลกแท้ ฮะ มองอะไรครับ ดูนะฝั่งโน้นนะฮะ เล่นกันแล้วนะฮะ โอ้น้ำพรอยู่โน่น เริ่มเย็นแล้วนะฮะ เราก็จะได้ยินเสียงเด็กๆนะทะเลาะกัน มานี่มามาไอ้มา ใครไปทำข้าวหกฮะ กระสอบหนึ่งใครไปดึงไอ้ปากกระสอบออก ฮะ มันมีหนูจักตัวในห้องนะฮะ หืม ไม่ถามเนี่ยเบิ้ง มันมีหนูจักตัวในห้องนะ ว้าย ไปดึงกระสอบเขาอีก เขาหกมดในบ้านน่ะนะ เห็นมอนไผไปเก็บอ้ายเด้อไปเก็บเนี่ยไปเก็บน้ำอ้ายบ่ อ่า ใครทำบ้านนี่เก็บเองได้แบบเนี่ยเห็นบ่ จะไปดึงออกปาก ปากกระสอบข้าวไว้น่ะ เดี๋ยวหนูสิมากิน เข้าใจบ่หัวคอเนี่ย ขี้ดื้อเนี่ย โอ้กูบ่ฟัง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นี่ น้ำพรมาก็มีความสุขนะฮะวันนี้นะอ้วนนะครับ ไม่นอนเลยนะครับ เล่นทั้งวัน เจ็บขาก็ฝืนไป นะทำหน่อย <laughs> โอ้ยน้องชายไผ่เนาะเนี่ยฮะ หืม ไม่ หัวขอเนี่ย เล่นแล้วอย่าทะเลาะกันเด้อได้ยินบ่ <laughs> กลัวเขาแย่ง กลัวเขาแย่งในปากนะดูนะฮะเอาจกเอาแล้วเอา <laughs> เอามานี่เอามานี่ แบ่งยำเนี่ย เอา นู่นจูเนียร์ไปเว้นนู่นแล้วนะครับ มานี่มา โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้ได้ยังมาฮะ อะไรครับ ฮะโอ้ยถ่ายคลิปอยู่ <laughs> โอ้ยเอา เออ อยากขึ้นตัก มันเหลือเกินไปแล้ว นั่งบักสูงนึง โอ้ยเบิ่งถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ป่วนแฮะฮะ คิดเด้อเนี่ย ไปแล้วนะครับ อ่าทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับทุกท่าน สวัสดีครับ